ซิวเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง แตกยากๆมาเลยพี่น้องโอ้ซิวหลายครับผมผม ในรุ่นแท้ได้รุ่น พี่น้องเบื้องหลังนี่ดูครับ นี่ได้ตัวใหญ่ครับนี่ครับสวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับกับคนผู้น้อยเกือบร้อยโลครับผมคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าครับ มื้อนี้เฮาก็สิ พามาดักปลาซิวคือเก่าพี่น้องแต่ว่าผมมาหมายใหม่ครับผมหมายนี้เป็นหมายที่ผมเคยเฮ็ดลง คลิปตั้งแต่แรกๆเลยครับ นะครับ ขวดเฮาคือเก่าครับผม ขวดผมเกี่ยวมาสองแบบครับผม แบบนี้ครับแบบนี้คือเก่าครับ มื้อนี้เอามา สิบแปดขวดครับผม <laughs> เอาพี่น้องมื้อนี้เฮามาติดตามกันคือเก่าครับก่อนสิเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับมื้อนี้พามาดักปลาซิวคือเก่า นะครับพี่น้อง ถามเข้ามา เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายคนว่าเอาเหยื่อหยังเหยื่อหยังเนาะครับเพราะว่า นี่ครับเหยื่อของเฮาก็มี คือเก่าแหละพี่น้องนี่ครับผมคัดมาเรียบร้อยผมเซ็ตมาเรียบร้อยผสมมาเรียบร้อยครับอันนี้คือ ข้าวเจ้า กะปิกุ้งนะครับ แล้วก็หำอ่อนขั่วนะครับเนาะใส่กันแล้วก็ขยำใส่กันให้มันเหนียวๆพี่น้องให้มันเหนียวๆแบบนี้เลยครับผม นะครับให้มันเหนียวๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็เฮาก็คือ มาเอาใส่ขวดคือเก่าพี่น้องแบบเก่าเฮานั่นแหละ ไอ เอฟ ซี ผู้เขามาเบิ่งใหม่อาจสิบ่ทันฮู้เนาะเฮาก็ใส่ขวดแล้วเฮาก็ทาขวดปากขวดตรงนี้ครับผม แล้วเฮาก็ไปใส่เลยพี่น้อง นะครับ แค่นี้เองครับพี่น้อง ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเฮาไป ใส่กันเลยครับไปเบิ่งทำเลนำกันครับผมครับทำเล เฮาก็ใส่คือเก่าเลยพี่น้องนี่ทำเล ฮู้กันเรียบร้อยแล้วครับว่าใส่แบบใดเนาะวิธีการใส่มันในขวดนี้ประมาณ บ่ต้องเอาเครื่องก็ได้ครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็ปล่อยขวดร้อยไว้เลยครับผม แล้วก็มัดเชือกไว้ครับ เพื่อบ่ให้มันไปไกลเนาะ เพื่อบ่ให้มันไปไกล เคาะหญ้าจักหน่อยเพื่อเรียกปลาซิวมาพี่น้อง อันนี้กรอกน้ำเข้าไป ให้มันเหลือแค่สองข้อมือพี่น้อง กรอกน้ำเข้าไปให้มันเหลือสองข้อมือนะครับเนาะ อย่าให้มันเต็มครับให้มันเหลืออยู่สองข้อมือเพื่อให้มันมีอากาศหายใจจักหน่อยครับ นะครับแล้วเขาก็มัดเสียกไว้เลย มัดเสียกทิ้งไว้เลยครับ นี่ปลาซิวเดี๋ยวมันก็มาเองพี่น้อง พี่น้องเบิ้งปลาซิวครับ ปลาซิวกำลังมาเลยพี่น้อง ผมย้อนนี่ติ๊กลงไปครับ แต่ขึ้นวินเลยพี่น้องโอ้ปลาซิวหลายครับผม หลาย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  เอาแบบนี้มีสิทธิ์รุ่นครับผม ในรุ่นแท้ได้รุ่นแท้นี่ครับเห็นปะ โอ้มาหลาย นี่ครับมีสิทธิ์ได้รุ่นพี่น้อง เห็นปะปลาซิวหลายครับเนี่ย กำลังมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่เขามายามกันครับผม พี่น้องครับปลาซิวเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง แตกยากๆมาเลยพี่น้องอู้หลายๆครับ ในพี่น้องท่านเป็นแบบนี้มันสิเข่าพี่น้องนี่ครับปลาซิว อู้ตัวใหญ่ๆปะ นี่พี่น้องมาแล้วเริ่มมาหลายแล้วครับ เดี๋ยวมาหลายแล้วครับพี่น้อง ครับแตกยากๆมาเลย เอา เดี๋ยวมาลุ้นตอนยามน้ำกันครับพี่น้องว่ามันสิเป็นยังไงแต่ว่ามันมาหลายครับแล้วเพี่เป็นหมู่เป็นหมู่แล้ว สุดยอดเลยครับเพื่อ แตกบึ้มๆมาครับผม อู้มีตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องปลาซิวแม่ บ่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย เนี่ยเห็นบ่ พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม เนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย มีแต่บักใหญ่ แต่ว่าก็เข้าตัวเขาก็มีตัวบ่ทันเข้าก็มี เดี๋ยวเราถิ่มไว้จักประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือ สามสิบนาทีครับ นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่ ถามมาว่าเอาเงี้ยหยังเฮ็ดเนาะครับก็มีข้าวเจ้า คลุกกะปิกุ้งนะครับแล้วก็ขัวห้ำอ่อนใส่น้ำนะครับห้ำอ่อนบ่ต้องใส่หลายพี่น้องใส่เพราะมันหอมครับผม นะครับพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามคลิปนี้พี่น้องคลิปล่าๆหลังๆมานี่พี่น้องเบิ่งแล้วสิรู้สึกว่า หายข้องใจแล้วก็สิเข้าใจเลยครับผม เพราะว่า ไฟแรกที่เขาใส่เนี่ย อ่าเหยื่อมันหลายอย่างครับผมแต่ว่ามันก็เข้าอยู่แต่ว่าเขา มันก็เขาบ่ดีท่อตัวนี้ครับตัวนี้ที่เขาดีกว่าอยู่ นะครับแล้วก็หาง่ายๆเนาะครับเนาะ แล้วจังไดก็ฝาก ไปติดตามไปลุยน้ำกันคือเก่าครับเดี๋ยว อีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม หากินหาอยากพี่น้องหาปลาซิวคือเก่าครับมื้อนี้ไม้เฮาก็หาดักปลาซิวคือเก่าครับผม ใส่ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วอีกสักชั่วโมงหนึ่งมาตามกันครับครับหลังจากเขาใส่ปลาซิวไว้พี่น้องก็สิได้เป็น สามสิบกว่านาทีแล้วสี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเขาไป ยามน้ำกันครับรุ่นยามน้ำกันพี่น้อง อันนี้แหละอู้หลังนี้เข่าพี่น้องนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใหญ่เบิ่ง พี่น้อง ดินดูดับดูดับอยู่พี่น้องเห็นปะ อู้เข่าเดี๋ยวนี้พี่น้องเข่าเข่า เข่าหลายเข่าหลายนี่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเบิ่ง โอ้ลื่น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 ตกน้ำก่อนซะเนาะ พี่น้องเข่าเข่าครับ น้ำเขายามเขาต้องหมุนพี่น้องหมุนฟังนี่ขึ้นมาก่อน นี่ โอ้ ใส่ได้เลยพี่น้อง มีแต่ตัวสวยๆเลย โอ้ใส่ได้เลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้โอ้ตกตกตกหมานอยู่หมานอยู่เขาอยู่ครับนี่ หลังแรกหลังแรก หลังแรกแหกหมาน โอ้ยตัวใหญ่พี่น้อง นี่ตัวใหญ่ครับ เนี่ยนี่ตัวบักใหญ่เลย ตัวใหญ่ อ๋อ ไปหนึ่งหลังหนึ่งหลังแล้ว ใส่เงี้ยไปอีก เขายามแล้วเงี้ยเก่ามันอาจสิถึกน้ำถึกหยังมันสิบ่หอมพี่น้องเขาต้องเอา เอาเงี้ยใหม่เขามาทาน้ำเมื่อกี้นี่เข้าอีกแล้วครับ เข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้ว เฮ้ยเข้าอีกแล้วครับดิ้นเขานี่กวดผู้เลี้ยผู้เลี้ย ไป ยามหลังต่อไปครับ <coughs> ไอ้พี่น้องเบื้องหลังนี้ ต้องดิ้นพวกปะพวกปะเลย เป็นจังได ดิ้นเป็นเดียวเป็นเดียว เอาครับพี่น้องโอ้ยจะโตงามครับผมซิว นี่โตงามเลยโอ้บักใหญ่เลย นี่ครับตัวใหญ่ น้องนี่มีแต่ตัวใหญ่ครับปลาซิว น้องนี่ใหญ่ใส่ <coughs> แล้วเขาใส่แล้วเขาต้องเอา เอาเงี้ยเก่าเอาเงี้ยใหม่ทาปากไปน้ำครับเพื่อจะให้ มันหอมเนาะ เขาต้องใส่ใส่เงี้ย เอาเงี้ยใหม่ใส่น้ำครับผม ใส่เลยคือเก่าพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ วันนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้พี่น้องเขามีแต่ตัวใหญ่เลยครับ มีแต่บักใหญ่ๆพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆมาปลาซิวทั้งเนี่ย พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ครับปลาซิวครับเห็นปะมีแต่บักใหญ่ๆเลย นี่ตัวใหญ่ๆวะ ยอดครับ ลำบากแน่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่า โอ้ พี่น้อง น้อยๆไหม เต็มไปด้วยปลา ได้ไส้สวยๆทั้งนั้นเลยตัวใหญ่ครับ ปลาทั้งนี้ก็ตัวใหญ่ครับผม จะใส่ใหญ่เลย สวยๆช่วงอันนี้เขาหลายครับ เขาหลายพี่น้องเขาหลาย โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยครับ นี่ครับ โอ้ แจ๋วแจ๋วเลยอันนี้ แจ๋วครับตัวนี้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ แต่ละตัวนี่มีแต่ รุ่นแบบออกแปรบ่ได้เลยครับ นี่ตัวบักใหญ่ๆครับปลาซิว นี่ตัวใหญ่ๆ แต่ละแต่ละตัวนี่แปะออกบ่ได้ ออกไปแล้วแปะออกบ่ได้ครับ ไปเบื้องหลังถัดไปพี่น้อง ใส่ใกล้ๆกันเลยครับหลังนี้ก็ดี ทางนี้ก็เขาดีกันนี่พี่น้อง เห็นบ่ยุบยับยุบยับเลย ใส่ไว้ใกล้ๆกันครับ เสียงต่ำตึ้งตึ้งนะ ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเสียงมันดำต่ำแห้ง นี่ครับมีแต่ตัวใหญ่ครับผม ได้นี่มีแต่บักใหญ่ว่ะไม้นี่ ไม้นี่บ่ใครมีตัวน้อยเด้อครับ นี่ให้เขา ไป เรื่อยๆพี่น้องเบิ่งดู ใส่ปลาซิวไหม นี่จะบักใหญ่ๆครับ นี่ตัวใหญ่ปลาซิวอ่ะ เออ ยอด ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ สวดสวด พี่น้อง สวดสวดครับมีแต่ตัวใหญ่ครับ มีแต่บักใหญ่เลย มีแต่บักใหญ่หน้าทุ่ม มีแต่ปลาซิวอ่าวครับ ดูนะออกแต่ละตัวนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่บักใหญ่ครับปลาปลาซิว สุดยอดสุดยอด ใส่ได้เลยครับ ใส่นี่ใส่ได้เลย เอา ใส่ไปอีก ยอดสุดยอด โดดออกก็ได้วันนี้ เอา นี่ตัวอุ้มนี่ตัวอุ้มนี่ตัวนี่ ตัวอุ้มนี่ตัวนี่ ไหลเข้าไปใต้อุ้ม โอ้ ได้ได้อยู่ครับ มันมันมันบ่เข้าหลายตัวพี่น้องแต่ว่ามันหนึ่งตัวใหญ่ไหม นี่แต่ตัวใหญ่ๆครับ อันนี้มันรุ่นน้อย ขวดน้อยครับอันนี้ เนี่ยครับมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องปลาซิวไหม เดี๋ยวมีแต่บักใหญ่ๆเลย ไป รุ่นไปเรื่อยๆครับ อันนี้เขาฟัง ฟังเขาฟังกัน ฟังนี่มันเลึกน้ำมันลื่น นี่น้องพี่น้อง โอ้โห พี่น้องโอ้ยดูดอกไหม ดูดอกดูดอก เดี๋ยวครับ สุดยอดเลย เขาบักหลายเลย โอ้โห ดอกก็จะโดดดอกใช่ไหม ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ครับ เทบ่อยากออกคนแล้ว โอ้ย สุดยอดว่ะ มดแดงกระไร โอ้ มดแดงมดแดง ไป มดแดงไหน โอ้พี่น้องเสียงปุกลักปุกลักปุกลักอยู่ เสียงปุกลักปุกลักครับ อู้อู้อู้ อู้ พี่น้องมึงโตปลาเด้อพี่น้อง <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆไหม ปลาครับปลามันเข้าบ่ได้หลายตัวแต่ว่ามันมีแต่ตัวใหญ่เลย มีแต่บักใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง แต่ว่าแต่ฟังมันเนี่ยขึ้นยากแน่จักหน่อยเพราะว่ามัน ถ้าเกิดเฮานี่บ่ดีน้ำมันเลิกเลยเด้อพี่น้อง ถ้าเกิดมันมืนลงไปก็ตกน้ำเลยล่ะ แต่ฟังมันแต่ฟังมันมืน ฟังมันสั้นครับ พี่น้องแมวเบิ่งดูครับผมใส่จุ่มกันไว้ครับเบื้องหลังนั่นดูพุ่นน่ะเข้าจนคำว่าม่อมมา ป๊าดพี่น้องผมใส่จุ่มกันไว้ใส่จุ่มกันไว้สามหลังเลยครับนี่ ป๊าดพี่น้อง หลังนึงเขาเข้าบักหลายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นมาให้เบิ่งเทื่อละหลังครับ ขึ้นมาให้เบิ่งเทละหลังเทละหลัง พี่น้องเบื้องหลังนี่ดูครับ เบื้องหลังนี่ดูพี่น้องเลย <laughs> เบิ่งครับเบิ่ง อาดหลังนี่พี่น้อง นี่จะบักใหญ่ๆเลยครับ นี่จะบักตัวใหญ่เลย นี่จะตัวใหญ่อู้โดดออก นี่จะตัวใหญ่ครับนี่ครับ โอ้พี่น้องสุดยอดเลยครับนี่ จะบักใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย พูดหน่อยพี่น้องมันโจมตีกันอยู่ในขวดนะ สวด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 อยู่เห็นปะ <laughs> เออปลาสบทงก็มีครับปลาสบทงมันที่เขามาจิกปลาน้อยอยู่ข้างนอก มันเข่าบ่ได้ครับ มันที่เขามาจิกปลา เดี๋ยวมันเข่าบ่ได้เลย เอาทีละหลังพี่น้อง หลังนี้ดู โอ้ยหลังนี้ก็หญ้าคือกันพี่น้อง หลังนี้ก็หญ้าคือกันครับ เนี่ยนี่จะบักใหญ่ๆเลยพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยพี่น้องนี่จะปลาตัวใหญ่ครับผม ปลาขาวนี่ปลาขาวสวยไหม นี่ครับ พี่น้องเอ้ย ไปเขาไหม เขาออกมา โอ้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูตัวปลาขาวตัวนี้พี่น้องเบิ่งดู มันออกขวดได้บ่นี่พี่น้องว่า <laughs> มันตัวใหญ่ครับ เขาตัวใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับถ้ามันตัวใหญ่ ถ้ามันมีปลาตัวใหญ่มันก็เข้า ตัวบักใหญ่กับเขาใหญ่คือกัน เรียบร้อยแล้ว เบิดแล้วครับ เดี๋ยวเราจงมาลุ้นนำกันอีกรอบนึงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่ไปอีกกัน เดี๋ยวจะมานี่นำกันเห็นว่าพี่น้องปลามันหยาบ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 เลยพี่น้อง ปลามันหลายครับปลาซิวน้อง ใส่นี่โอ้ เบิ่งดูมีแต่ตัวใหญ่ครับตัวปลาซิวครับผมเบิ่งดู มีแต่บักใหญ่ๆเลยครับเนี่ย มีแต่บักใหญ่ๆเลยเดี๋ยวผมไปเทใส่คุวันที่ตายครับ เดี๋ยวไปเทใส่คุเข้าไปเบิ่งเทใส่คุครับ เบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวค่อยยามอีกเบิ่งอีกรอบนึงวันนี้ผมสิเทใส่กระคุให้เบิ่งพี่น้อง ว่าอันที่ตัวน้อยตัวใหญ่ปลา เบิ่งเด้อครับตัวปลาพี่น้องมึงดู ปานว่าปลาถึกดังนะ นี่ครับ หนึ่งรอบ พี่น้องเอ้ย การจะบักยังไงเลยแปะออกขวดบ่ได้ไหมเทไหม เทแต่ละตัวนี่ว่า ตำขวดนี่จนว่ากวดเซ่พี่น้องตำในขวดอะ <laughs> ตำในขวดนี่จนขวดเซ่ไหม คิดเบิ่งเลือด ตำตำอยู่แต่ละขวด เนี่ยครับมึงโตมันด้วย เนี่ยตัวใหญ่ๆครับ เอาแล้วบางอีกรอบนึงครับผม แต่เว้นคอยแล้วพี่น้องสิหาโมงแล้วเดี๋ยวกู้กลับแล้วครับผม รอบสองนี่สิเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรอบสองกันครับ กินได้รอบสองคือบ่ดิ้นวะ รอบสองบ่เท่าใดดอกพี่น้องเอ้ย เก็บหน่อยไปหาอะไร หลังนี้บ่ใครเข้าเลยครับรอบสองพี่น้องกันเขามีเวลาเขายามเนาะเขา ถ้าเขาไอ้ต้องออกไป หลังหม่องไม้ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปหม่องไม้เรื่อยๆครับผม อย่าใส่หม่องเก่า ถ้าใส่หม่องเก่าแล้วมันสิบ่ ใครมาเท่าใดครับปลาบ่หลายอีหลีมันสิบ่ใครมาอีกครับ เขาเตือนเขาสิงน้ำแล้วจังซี่นะ พี่น้องรอบสองครับมันค้ำแล้วพี่น้องมันที่ว่าใครเข่าปานใดแต่ว่าก็มีแต่ตัวใหญ่เลย นี่ครับ เราเทใส่กันเลยพี่น้อง เทใส่กันเลย มันคือเก่าแหละพี่น้องใส่ปลาซิวเนาะ พี่น้องรายได้เฮามีแต่ตัวใหญ่พี่น้องมึงเด้อ <laughs> ปลาซิวแหมปลาซิวทั้งนี้มันบ่มีตัวน้อยพี่น้องนะครับมีแต่ใส่ใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง สุดยอดคือเก่าครับผมใส่ปลาซิวมือใดก็มันคือเก่าแหละครับพุ่นน่ะ สุดยอดครับผม นี่แหละครับรายได้เฮาพี่น้อง ยังไงก็คือเก่าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคือเก่าครับผม ก่อนเสียมแล้วพาจากไปกันมื้อนี้ก็ แล้วแรงแล้วง่ายแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ละมก อู้วะนี่ใส่บักพริกใส่หยังเข้าไปก็อู้ทู่แซ่บคักเลยพี่น้องเพี่ ได้หลายครับ ตะเวนตกดินแล้วพี่น้อง <laughs> มืดตึ๊บแล้วจะได้กลับแล้วครับผม มื้อนี้ใส่ปลาซิวด้วยขวดเท่ากับหมานคือเก่าครับผมเอามาสิบแปดหลังครับ หมานคือเก่าครับผม หางหางตัวนี้แปะสิออกจากไอ้นั่นบ่ได้ครับเนี่ยแปะสิออกจากไอ้ขวดบ่ได้ครับ นี่มันตัวใหญ่ครับผม นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจกันคือเก่ากดกระดิ่งไว้เพื่อคลิปใหม่ๆเข้ามาสิบ่ได้พลาดเนาะครับพี่น้องเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นเพื่อนกัน ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปดักปลาซิวมื้อนี้ก็หมานพี่น้องหมานคือเก่าครับผม เจอกันไหมพี่หน้าครับผม ว่าเขาสิไปทางใดครับ